ครับช่องเสี่ย John เก้าสิบ นะก่อนอื่นเลยผมขอเพื่อนๆคนละหนึ่ง Subscribe นั้นแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารกลุ่ม Facebook พวกเรานะครับเพจพวกเรา Instagram แล้วก็ TikTok พวกเรานะมีแล้วกดติดตามให้หมดเลยเพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้และสต็อกรถยนต์ในคลิปนี้จะเป็นรายการพิเศษนะครับเป็นรายการเปรียบเทียบ นะระหว่าง BMW Series ห้า กับ Mercedes-Benz E-Class จากยุค เก้าสิบ ยอดนิยมคู่กัดตรงยุคตรงรุ่น เพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยนะว่า Mercedes-Benz E-Class W หนึ่งสองสี่ นะครับกับ BMW Series ห้า e thirty-four เนี่ย นะตัวไหนมันน่าเล่นน่าใช้กว่ากันนะครับวันนี้เราก็เลยเอามาทำคลิปเปรียบเทียบแบบสั้นๆรวบรัดให้ดูก่อนอื่นขอบอกเลยนะครับว่า E-Class โฉม ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ หรือลงจำปาเนี่ย เราเคยทำรีวิวอย่างละเอียดแล้วนะเพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปศึกษาข้อมูลดูนะครับแล้วก็ส่วน Series ห้า e thirty-four ก็เหมือนกันนะก็เคยทำรีวิวอย่างละเอียดแล้วเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็กดเข้าไปศึกษาให้เรียบร้อยก่อนทั้งสองรุ่นในคลิปนี้นะครับเราจะโฟกัสไปที่ความแตกต่างของเขาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันมาเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูที่ดีไซน์นะ ตัวหนึ่งสองสี่กับ e thirty-four นะแม้ว่าจะเป็นรถยุค เก้าสิบ เต็มรูปแบบนะครับแต่ว่าทั้งสองรุ่นนี้ถูกผลิตและเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่ยุค แปดสิบ แล้วเพราะฉะนั้นดีไซน์ของเขาเนี่ยมันก็จะออกแนวแบบเหลี่ยมๆหน่อยนะครับมีความโค้งมนค่อนข้างน้อยดูที่ไฟหน้าบ้างนะครับตัวหนึ่งสองสี่ลงจำปาเนี่ยนะมันยังเป็นไฟฮาโลเจนเฉยๆโบราณอยู่เลยในขณะที่ e thirty-four เนี่ยมันมีไฟลูกแก้วมาให้แล้วนะครับซึ่งตรงนี้ BMW เนี่ยล้ำหน้ามาไกลระดับหนึ่ง นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นหนึ่งสองสี่นะครับโคมไฟหน้าของเขาเนี่ยมันใหญ่อลังการมากนะส่องสว่างได้ดีมากเลยนะดังนั้นเรื่องแสงสว่างการใช้งานเนี่ยนะก็ถือว่าทำได้ดีพอๆกันให้คะแนนเรื่องดีไซน์นะอันนี้ก็ให้ไม่ได้นะครับแล้วแต่คนชอบมาดูที่ด้านข้างและ performance การขับขี่ของสองตัวนี้นะตัวหนึ่งสองสี่กับ e thirty-four เนี่ยนะความยาวทั้งคันของเขาเนี่ยมันอยู่แค่ สี่จุดเจ็ด เมตรเท่ากันทั้งคู่นะครับดังนั้นเรื่องความคล่องตัวการขับขี่ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันเรื่อง performance นะอันนี้บอกเลยว่ามีความต่างกันอย่างชัดเจนนะครับตัวหนึ่งสองสี่เนี่ยนะมันก็จะออกแนวสปอร์ตนิดนึงรถมันจะขับค่อนข้างสนุก นะแล้วก็การขับขี่ช่วงล่างเขาเนี่ยก็ถือว่ามั่นใจทำได้ดีมากๆ ตามสไตล์รถ Mercedes-Benz นะซึ่ง หนึ่งสองสี่ เนี่ยก็เป็นตัวสร้างชื่อให้กับแบรนด์นี้อย่างมากนะเพราะไม่เพียงแต่ดีไซน์ของเขาที่ดูสวยงามนะการขับขี่เนี่ยอันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยนะเห็นเป็นทรงลุงแก่ๆคุณป้าจ่ายตลาดแบบนี้นะครับบอกเลยว่าขับโคตรสนุกส่วน อี สามสี่ นะอันนี้ก็เป็น BMW Series ห้า ที่ทำออกมาได้เป็นเลิศมากๆนะเรื่องการขับขี่ควบคุมของเขานะ performance ของเขาอันนี้ก็ต้องบอกตรงนะ ว่าทำได้ดีกว่า หนึ่งสองสี่ อย่างมีนัยสำคัญนะที่ความเร็วสูงนะความแน่นความ firm เสถียรภาพความนิ่งอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ อี สามสี่ ทำได้ดีกว่านะส่วนเรื่องความนุ่มนวลนะครับ อี สามสี่ ก็ดีกว่า หนึ่งสองสี่ ด้วยอันนี้ก็ต้องแจ้งตรงๆนะในสเปคเดิมเหมือนกันดังนั้น อี สามสี่ นะไม่เพียงแต่ performance ความมั่นใจที่เหนือกว่านะความนุ่มนวลทำได้ดีกว่าด้วยซึ่งตรงนี้แปลกมากๆนะปกติเบนซ์จะขึ้นชื่อเรื่องความนุ่ม บี เอ็ม จะขึ้นชื่อเรื่องความสปอร์ต แต่ไม่ใช่สำหรับ หนึ่งสองสี่ กับ อี สามสี่ นะ หนึ่งสองสี่ เนี่ยมันเป็นรถสปอร์ตขับสนุกออกแนวเด้งนิดนึง อี สามสี่ ขับสุขุมนุ่มลึกเป็นผู้ใหญ่นะอันนี้ก็แปลกดีให้คะแนนการขับขี่นะ อี สามสี่ เนี่ยเต็มสิบก็ให้สิบเลยนะครับก็ไม่รู้จะติอะไรจริงๆนะส่วน หนึ่งสองสี่ เนี่ยเต็มสิบผมให้เก้าที่จริง หนึ่งสองสี่ มันทำได้ดีมากๆเลยนะครับแต่แค่บนโลกนี้มันมี อี สามสี่ เท่านั้นเองมาดูที่เครื่องยนต์ของคันนี้บ้างนะซึ่ง part นี้เพื่อนๆก็ตั้งใจฟังสาระสำคัญด้วยเพราะมันเป็นเนื้อหาที่จำเป็นในการให้เพื่อนๆเลือกซื้อรถสำหรับในสเปคไทยนะครับตัวหนึ่งสองสี่เนี่ย จะมีให้เลือกทั้งสี่สูบกับหกสูบเลยนะโดยที่สี่สูบเนี่ยมันจะมาเป็นเครื่องรหัส M ตองหนึ่ง นะโดยที่สี่สูบ M ตองหนึ่งเนี่ยผมจะแนะนำให้เล่น อี สองสองศูนย์ เท่านั้น นะ E อย่างอื่นนะอย่าเล่น ส่วนหกสูบนะจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์รหัส เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ ซึ่งก็จะมีทั้ง อี สองแปดศูนย์ กับ อี สามสองศูนย์ ซึ่งบอกเลยว่าเครื่องตองหนึ่งกับเครื่องหนึ่งศูนย์สี่นะครับมีความทนทานดูแลง่ายขั้นสุด เล่นได้ทั้งคู่เลยนะครับหารถที่พื้นฐานดีก็โอเคส่วนหนึ่งสองสี่ที่เก่ากว่านี้นะครับก็จะเป็นเครื่องรหัสอื่นละซึ่งตรงนี้เราก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะฮะเล่นได้แต่ไม่แนะนำเท่าไหร่นะเล่นเครื่องสองตัวนี้จะดีกว่า นะเป็นเครื่องยุคเก้าสิบแล้วที่ดูแลรักษาง่ายแล้วส่วน อี สามสี่ นะครับในไทยจะมีแต่หกสูบเท่านั้นนะโดยที่ อี สามสี่ เนี่ยเครื่องที่เราแนะนำให้เล่นนะครับก็จะเป็นรหัส เอ็ม ห้าสิบ ที ยู เท่านั้นนะครับถ้าเก่ากว่านี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเหมือนกันโดยที่ เอ็ม ห้าสิบ ที ยู ในสเปคไทยเลยนะครับก็จะเป็นขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะแต่ว่าคันที่เราเอามาให้ดูวันนี้เป็นองค์ครูเนี่ยผ่านการเปลี่ยน short block สวยๆจากเซียงกงแล้วเป็น สองจุดห้า ลิตรเท่ากับสเปคนอกสำหรับเครื่องยนต์ของ บี เอ็ม กับเครื่องยนต์ของ Mercedes-Benz ที่เป็นยุคเก้าสิบทั้งสองตัวนี้เลยสองค่ายนี้เลยนะอันนี้ผมบอกเลยว่าเรื่องความทนทานดูแลรักษาง่ายนะอันนี้กินกันไม่ลงนะทำได้ดีทั้งคู่เลยความแรงความจัดจ้านนะครับอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีพอๆกันนะถ้าเทียบกับขนาด ซี ซี ของเขาแต่ถ้าเป็นเรื่องความประหยัดน้ำมัน เทียบกับ หก สูบด้วยกันนะ จากที่เราเคยจับอัตราสิ้นเปลืองด้วยตัวเองแล้วนะ ผมมีความรู้สึกว่า เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ จะทำได้ดีกว่าระดับหนึ่ง อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ โลลิตร ขึ้นกับว่าโมเดลอะไรและส่วน เอ็ม ห้าสิบ ที ยู เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ถ้วนๆเลยนะ สิบสอง บวกๆ แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ อัตราสิ้นเปลืองมันก็จะทำได้ดีกว่าถ้าเราวิ่งในเมือง ให้คะแนนเรื่องเครื่องยนต์นะสำหรับ Mercedes-Benz นะครับ ไม่ว่าจะเป็น M ตองหนึ่ง หรือ เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ ก็ตามนะ อันนี้เต็ม สิบ ก็ให้ สิบ ทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความดูแลง่าย ความทนทานถึกขั้นสุด ถึงความแรงความประหยัดเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะ แต่ถ้าเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เครื่องยนต์รหัส เอ็ม ห้าสิบ ที ยู นะ อันนี้เต็ม สิบ ผมให้ เก้า มันมาแพ้เขานิดเดียวเองตรงเรื่องความประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นรองนิดเดียวย้ำว่าเล็กน้อยเท่านั้น มาดูด้านท้ายของสองรุ่นนี้บ้างนะครับ นอกจากดีไซน์ที่เฉิมและเชยทั้งคู่นะ มันให้อะไรบ้างนะครับ ก็คือพื้นที่ห้องสัมภาระนะ ซึ่งเราจะมาเปรียบเทียบกัน วิธีเปิดฝาท้าย หนึ่งสองสี่ นะ มีความเรียบง่ายมากนะ เป็นปุ่มขนาดใหญ่ตรงนี้นะ เปิดขึ้นมาเลย ห้องสัมภาระด้านท้ายของ หนึ่งสองสี่ นะผมมีความรู้สึกว่าเก็บของได้ค่อนข้างน้อยนิดนึงนะ เพราะว่าเนี่ยตัวมันมีถังน้ำมันเป็นแนวตั้งลักษณะนี้นะครับ มันทำให้เก็บของได้ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ ไม่แย่นะ แต่ผมรู้สึกว่ามันเสียพื้นที่เพราะว่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ถาดเครื่องมืออุปกรณ์อะไรเนี่ย แม้จะไม่จำเป็นก็ตามนะ แต่ว่ามันไม่มีมาให้ มันมีแต่สามเหลี่ยมฉุกเฉินเนี่ยเผื่อเรากินข้าวลิง ให้คะแนนห้องสัมภาระ หนึ่งสองสี่ นะ เต็ม สิบ ก็ให้ประมาณ แปด นะครับ ซึ่งการจุของได้เยอะๆเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ผมว่าสำคัญเหมือนกัน มาดูห้องสัมภาระของ อี สามสี่ บ้างนะ วิธีการเปิดก็เรียบง่ายเหมือนกันนะ เป็นปุ่มขนาดใหญ่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ สามสี่ นะครับ ก็จะมีตัวถาดเครื่องมือมาให้นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ใช้ก็ตามนะ ห้องสัมภาระของ อี สามสี่ นะ จุของได้มากกว่า หนึ่งสองสี่ อย่างชัดเจนนะ อันนี้กะด้วยสายตานะครับ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความลึกที่มากกว่า รวมถึงความกว้างด้วย อันนี้ผมคิดอย่างนั้นนะ ไม่รู้ว่ามันหลอกตาหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆที่รู้จริงก็มาช่วยคอมเมนต์หน่อย ดังนั้นให้คะแนนห้องสัมภาระเนี่ย อี สามสี่ เต็ม สิบ ให้ สิบ มาดูภายในกันบ้างนะครับ เริ่มจากตัวเบนซ์หนึ่งสองสี่ก่อนนะ อันนี้รูปทรงของเขานะครับ ก็ดูน่ารักเรียบง่ายนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายนะ ตัวพวงมาลัยสวยงามนะครับ แล้วก็เรือนไมล์เนี่ยใช้งานง่ายหมดเลยนะทุกอย่างนะครับ แล้วก็แต่สิ่งที่รู้สึกแปลกๆนิดนึงก็จะเป็นเรื่องสรีระของเบาะโดยสารนะครับ ถ้าเป็นเด็กยุคใหม่นะ โดยเฉพาะเด็ก Gen Z มาแล้วเนี่ย มานั่ง หนึ่งสองสี่ แล้วจะงงนะ เพราะว่าท่าทางการนั่งของเขาเนี่ยมันยุค แปดสิบ มากเลย มันเหมือนรถคุณปู่รถของอากงอะไรเงี้ยนะครับ มันจะนั่งแบบเหมือนนั่งกินข้าวอยู่บ้านนะ ไม่เหมือนนั่งรถยนต์ เรื่องงานประกอบภายในนะครับ ตัว หนึ่งสองสี่ ก็มีความปราณีต มีความแข็งแรงทำได้ดีเลยนะ ให้คะแนนภายในของ หนึ่งสองสี่ นะครับ เต็ม สิบ ผมให้ สิบ นะ คือทำได้ดีทุกอย่างเลย สรีระของเบาะเนี่ยนะ แม้ว่ามันจะงงๆก็ตามนะครับ เหมือนนั่งเก้าอี้เนี่ยนะ ขับที่ความเร็วสูงจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ แต่ขับในเมืองมันง่ายมากนะครับ มันนั่งสูงๆอย่างเงี้ย แล้วเบาะก็แบบค่อนข้างชัน เหมือนบังคับให้เราตื่นตัวตลอดเวลา มาดูภายในของ อี สามสี่ บ้างนะ สามสี่ ผมมีความรู้สึกว่ามันดูสปอร์ตกว่า นะแล้วก็มีความทันสมัยกว่านิดนึงนะดูสนุกกว่ามีลูกเล่นอะไรมากกว่านะครับส่วนเรื่องการใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรจนเกินไปนะแค่ตำแหน่งอะไรของเขาเนี่ยมันอยู่เป็นแนวนอนเฉยๆตัวพวงมาลัยสี่ก้านนะครับดูทันสมัยแล้วก็เรือนไมล์เนี่ยอันนี้ก็ใช้งานง่ายเหมือนกันส่วนคอนโซลนะครับก็มีความเอียงมาทางคนขับนิดนึงนะซึ่งก็แสดงให้เห็นว่า บี เอ็ม เนี่ยจะเน้นผู้ขับขี่เป็นหลัก นะแต่สิ่งที่ อี สามสี่ รู้สึกว่ามันเหนือกว่าหนึ่งสองสี่มากๆก็คือเบาะโดยสาร เบาะโดยสารของเขาเนี่ยนะคู่หน้าเนี่ย รู้สึกเป็นรถสมัยใหม่แล้วนะครับไม่มีความรู้สึกว่าเป็นรถยุค แปดสิบ เก้าสิบ แล้วนั่งดีมากกระชับและนุ่มนวลกว่าหนึ่งสองสี่อย่างมีนัยสำคัญสรีระท่านั่งเขารู้สึกมั่นใจปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายมาก นะวันนี้ทำได้ดีกว่าชัดเจนเลยนะให้คะแนนห้องโดยสารของ อี สามสี่ นะครับเต็มสิบผมให้สิบเอ็ดนะ ทำได้ดีมากๆกว่าหนึ่งสองสี่เยอะเลยมาดูห้องโดยสารด้านหลังบ้างนะตัวหนึ่งสองสี่เนี่ยเข้ามาแล้วมันจะรู้สึกงงนะครับนิดนึงนะก็อย่างที่บอกมันดีไซน์แล้วก็รวมถึงวางขายตั้งแต่ยุค แปดสิบ แล้วนะครับมันจะนั่งค่อนข้างชันนะครับแล้วก็สรีระท่านั่งก็จะแปลกๆหน่อยไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่โดยเฉพาะเด็กยุคใหม่ตัวเนื้อเบาะเนื้อสัมผัสอะไรของเขานะครับก็นุ่มนวลนั่นแหละนะแต่ว่าอย่างเห็นไหมเพื่อนๆดูเนี่ยตัวเบาะหลังนะครับมันไม่มีตัวดันหลังนะดังนั้นให้คะแนนห้องโดยสารด้านหลังของหนึ่งสองสี่นะครับเต็มสิบ ผมให้แปดนะหรืออาจจะเจ็ดด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าผมรู้สึกมันนั่งไม่ค่อยสบายเท่าที่ควรมาดูห้องโดยสารของ อี สามสี่ ด้านหลังบ้างนะครับอันนี้บอกเลยว่าทำได้ดีมากรู้สึกเป็นรถสมัยใหม่แล้วนะครับนั่งสบายนะสรีระของเบาะของเขาร่วมสมัยมากนะมีความชันอะไรกำลังดีมีความหนุนหลังเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนื้อนุ่มสัมผัสดีมากแถมมีม่านด้านข้างมาให้ด้วยนะครับตัวหนึ่งสองสี่รู้สึกว่าไม่มีนะ อี สามสี่ เนี่ยบอกเลยว่าให้ความรู้สึกเป็นรถผู้บริหารขนาดกลางที่ดีคันหนึ่งเลยนะครับคุณจะใช้เป็นรถ ครอบครัวรถให้ผู้บริหารนั่งก็ยังได้ นะบอกเลยว่าการโดยสารเนี่ยรู้สึกพรีเมียมจริงๆดังนั้นให้คะแนนห้องโดยสาร อี สามสี่ ด้านหลังนะครับเต็มสิบเนี่ยก็ให้สิบเลย นะไม่รู้จะติอะไรนะครับมองภายนอกเนี่ยเบาะมันเหมือนสปอร์ตเหมือนโอบกระชับตัวนะแต่ทำไมมันรู้สึกสบายก็ไม่รู้ดีกว่าหนึ่งสองสี่มากเลยสรุปนะครับความแตกต่างระหว่าง E-Class หนึ่งสองสี่ กับ Series ห้า อี สามสี่ นะมันก็มีประมาณนี้เลยซึ่งสำหรับผมแล้วนะครับบอกตรงๆเลยว่าเลือกยากเหมือนกันนะครับลำบากเหมือนกันนะดังนั้นถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะซื้อทั้งสองคันเลยแต่ถ้าให้วิเคราะห์อย่างละเอียดนะส่วนตัวเนี่ยตัว อี สามสี่ นะครับมันก็จะมีความเหนือกว่า Mercedes-Benz E-Class หนึ่งสองสี่ นิดหนึ่งนะครับเล็กน้อยเท่านั้นเลยด้วยความที่มันจะสปอร์ตก็ได้นะจะนิ่มนวลก็ดี นะครับดีกว่าหนึ่งสองสี่ด้วย นะแล้วก็แถมการขับขี่สมรรถนะอะไรของเขาเนี่ยก็เหนือกว่า นะขณะที่ราคาเล่นหามือสองเนี่ยนะก็ไม่ได้หนีกันมากนะครับถูกกว่าหนึ่งสองสี่เล็กน้อยด้วยซ้ำในสภาพเดียวกันแต่บางคนก็อาจจะมองว่าในสังคมไทยนะครับก็ต้องรถเบนซ์ไว้ก่อนนะอันนี้ก็แล้วแต่สำหรับซีรีส์ห้า อี สามสี่ แล้วก็ลงจำปาหนึ่งสองสี่องค์ครูทั้งสองคันนี้ว่าแต่ละคันเนี่ยนะผ่านการซ่อมบำรุงอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็ผ่านมาตรฐานของเราแล้วหรือยังนะรายละเอียดเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ นะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยสามารถ inbox เข้ามาถามได้เลย เรื่องราคาเล่นหาเป็นยังไงบ้างนะบอกเลยว่าชั่วโมงนี้ทั้ง สอง ตัวเลยนะทั้ง หนึ่งสองสี่ ทั้ง e สามสี่ เนี่ยอยู่ในจุดต่ำสุดแล้วทั้งคู่นะครับดีไม่ดีอาจจะเป็นขาขึ้นแล้วด้วยนะเพราะว่า e สามสี่ กับ หนึ่งสองสี่ เนี่ยชั่วโมงนี้นะในสภาพสวยสมบูรณ์นะชั่วโมงนี้ราคาแพงแล้วนะซีดานสี่ประตูเนี่ยนะเริ่มขยับมาเป็นแสนปลายแล้วนะครับในสภาพสวยแบบมาตรฐานเลย ยิ่งถ้าเป็นพวกสวยประกวด Restoration นะครับ สองแสนกว่าเกือบ สามแสนก็มีให้เห็นแบบง่ายๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องราคานะทั้งสองคันเลยนะครับเต็มสิบก็ให้สิบทั้งคู่นะเพื่อนๆพยายามเลือกคันที่สวยและพื้นฐานดีนะครับตรงนี้ไฮไลท์สำคัญมากๆคำถามประจำคลิปนะเอามาให้ดูขนาดนี้นะเป็นเพื่อนๆเลือกอะไร